ขึ้นสวรรค์ก่อนตายคือมีความสุขก่อนตาย
ครับ
มีความรวยก่อนตาย ประเภทที่บาปไม่มีนรกสวรรค์ไม่มี เขาเอาไปอะไรทำหมดแล้วเนี่ยคนนั้นล่ะตกนรกทั้งเป็นเพราะไม่กลัวบาปกลัวกรรม
อืม
แล้วจะเอาอะไรมารวย
ครับ
มีแต่กรรมทั้งวันกรรมทั้งคืน
ครับ
ไม่เคยสิ้นมื่นตลอดไป
อ่า
มีแต่ทุกข์ตลอดวันนั่นแหละ
อ่า นี่เป็น อ่า พ่อปู่เขียวนะครับ ที่คำชะโนดนะครับ ที่ท่านอยู่กับ อ่า
โอ้ถูกใจค่ะ
คำชะโนดมา
ทานได้ก็บ่มีศีลก็บ่ได้
ยุคแรกๆเนาะปู่เนาะก็เดี๋ยวจะติดตาม YouTube
แม่นบ่พอ เธอมีแต่ทานทานแต่เธอไม่มีศีล
แฟนเพจหรือผมจะมาสัมภาษณ์ท่านนะครับ นี่เป็นมากราบท่านในพอดีมาบ้านที่แม่เก๋บ้านหน้าคำชะโนดเรียกมาเจอปู่ท่านนะครับ เดี๋ยวติดตามผมอีกนะครับ
เดี๋ยวนี้นิดนึงขออันหนึ่งสุดสุดสุดท้าย
อ้าว ฝาก
สุดท้ายสำหรับปู่เขียวอ่าพวกเราอ่าก็ถือว่าเป็นมนุษย์ประเสริฐสุด
ปู่ฝากเลยครับ อืม
วันนี้ปู่เขียวก็ขอให้ทุกคน รู้อะไร รู้ว่าตัวเองอยู่ดีมีสุขในประเทศไทย
ครับ
อย่าลืมคุณพระรัตนตรัยและกฎหมายบ้านเมือง อย่าทำผิดเถิดให้ทุกคนเอาตัวเองให้รอด
อืม
ทุกคนให้ดูตัวเองให้ดูครอบครัวตัวเอง
ครับ
แต่เราก็ยังประมาณนี้ให้คิดเอา ไม่มีใครหรอกทำให้ถูกใจตัวเอง
ครับ
ไม่มีอะไรที่ทำให้ถูกทั้งหมด แต่ขอให้ดีเกินครึ่งก็ยังดี
ครับ อืม ครับ
ให้ทุกคนคิดว่าถ้าเราไม่มีที่อยู่ชาติไม่มีศาสนามีสอนอ่าและพระมหากษัตริย์ไม่มี แล้วเราจะอยู่ที่ไหน
อืม
แล้วให้เข้าใจว่าเราคือลูกพ่อเราคือลูกแม่ เราก็คือแม่ทำให้เกิด เราก็คือพ่อทำให้เกิด มาอยู่ผืนผืนดินของพ่อแม่ พยายามรักษาช่วยกัน คือรักษาใจอย่าทำบาป
ครับ
อะไรเป็นบาปในใจอย่าไปหากันทำเถิดแค่รักษาได้แค่นี้คนนั้นคนนี้ประมาณเกินครึ่งประเทศไทยก็เจริญอยู่แล้ว
ครับ สาธุ
นี่แหละคือศีลอันบริสุทธิ์ขออนุโมทนา
อ่า สาธุ
พระปู่ศรีโธจงช่วยบันดลให้ทุกคนได้มีปัญญา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ขอให้ปกป้องรักษาคนที่เชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริง และขอให้ผู้ที่ออก YouTube หรือรายการอะไรก็แล้วแต่ผู้นำทางศาสนา หรือร่างทรงองค์เอกอะไรก็แล้วแต่ขอให้พัฒนาด้วยจิตศีลธรรมพอที่จะช่วยช่วยกันให้กับคนที่ยังไม่รู้ด้วย เพื่อพยายามช่วยช่วยกันให้บ้านเมืองได้อยู่เย็นเป็นสุข เพราะเรามีธรรมค้ำจุน ขอฝากสาธุอนุโมทนา
สาธุ
สาธ
สาธุอ่านี่เป็นปู่เขียวนะครับ
ุ
ก็ติดตามท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่พระนาคคำชะโนดแม่เก๋แล้วก็ผมอรุณศักดิ์ครับ
ที่หออาสนธรรม
ค่ะ
มา
อยู่ที่พุทธเทวสถานลานธรรมหออาสนธรรมเจ้าปู่ศรีโธบ้านบางทองอำเภอมะดงจังหวัดอุดรธานี
ครับ
อยู่ใกล้กับคำชะโนด
ครับ
แต่ปู่เขียวก็คือเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณให้ความกระจ่างพอที่จะทำได้พูดได้เท่าที่พูดได้ อันไหนที่รู้ก็จะพูดให้ฟังใครมีปัญหาหรือเข้าใจยังไงเกี่ยวกับพ่อปู่ศรีโธนาคราชเกี่ยวกับวิญญาณจะทำยังไง ก็พอที่จะบอกได้เท่าที่บอกได้นั่นแหละ
ครับ
ก็ขอเชิญให้ทุกคนถ้ามีโอกาสมาแวะ หรือให้ทุกคนได้เข้าใจว่า พระพุทธเจ้าทำให้ทุกคนมีสุข ปู่ศรีโธทำให้ทุกคนรวย
ครับ
และพ่อแม่ทำให้ได้เกิดและทุกคนช่วยกันอย่าประมาทชาติคุณ อยู่ในศีลธรรมทุกอย่างก็จะปลอดภัยไร้กังวลค้ำคูณสุดๆร่ำรวยทุกคนทุกท่านเถินสาธุ
สาธ
พ่อุคะทราบว่าพ่อกำลังสร้างสร้างลานธรรมใช่ไหมคะพ่อ
อ๋อ อ่าวันนี้มีโอกาสก็ถือว่าบอกบุญกันแล้วกัน
เจ้าค่ะ
ปีนี้พ่อปู่ศรีโธนาคราชในยุคนี้ช่วงนี้ท่านให้ทำองค์พระปฐม มหาจักรพรรดิปางเปิดโลก นาคปกเก้าเศียรองค์พ่อปู่จะคุ้มครองศาสนา นาคปกเก้าเศียรและมีพ่อปู่ศรีโธนาคราชในนามของอ่า นาคบาดาลหรือเทพบางบทก็ว่าได้พร้อมกับพญานาคสี่ตระกูลเข้า ฝังเข้าเฝ้าฟังธรรมจากองค์พระสัมมาสัมพุทธญาณเจ้าในปางเปิดโลก ถ้าผู้ใดมี จิตทาจะร่วมสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานก็อนุโมทนาเชิญถ้าผู้ใดอยากมาชมหรือมาแวะฟัง คำบรรยายอย่างน้อยๆอะไรที่ไม่เข้าใจในธรรมะในหรือว่าเกี่ยวกับประวัติของวิญญาณหรืออะไรต่างๆพอที่จะพูดให้ฟังปู่เขียวก็ ยินดีที่จะทำให้กระจ่าง แล้วก็ทุกคนเกิดมาในยุคนี้ท่านก็จะดูแลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บ้านเมืองให้เป็นร่มโพล่มไทรสามหลักนี้ขาดอันใดอันหนึ่งเหมือนเราขาดขาขาดอันใดอันหนึ่งเหมือนเราขาดตาขาดอันใดอันหนึ่งเหมือนเราขาดลมหายใจมิฉะนั้นอย่าทำให้ขาดอันใดอันหนึ่งให้อยู่สมบูรณ์พูนผลขอให้วัดวาอารามที่ไหนอย่าไปประมาทชาติคุณเพิ่นหรือใครคนหนึ่งอย่าไปว่าให้กัน ขอให้ดูเรากันแล้วกันว่าเราดีพอหรือไม่และอย่าไปประมาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนล้วนแล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเดียวกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจต่างแค่นี้เองความจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ความดีและพ่อแม่และพี่น้องทุกคนก็คือผู้ให้กำลังใจกัน ประเทศชาติอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะมี สามหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้ง
ครับ
ไม่มีอะไรที่จะมาทำลายได้
ครับ
แต่พวกเราจะมาทำลายกันด้วยความไม่เข้าใจคือทำลายตัวเองไม่เชื่อฟัง ไม่ฟังความพ่อแม่ไม่ฟังคำจดหมายนี่แหละคือทำลายชาติคือทำลายตัวเองนั่นเอง
สาธุ
ถ้าเรามีธรรมะอยู่ในใจอยู่ในตัวชาติก็เจริญถ้าเป็นอย่างนี้ทุกคนเกินครึ่งชาติเราก็สบายเพราะเรารู้ธรรม
สา
รู้จิตรู้อภัยนี่แหละอยากจะให้มั่นคงขอให้มั่นใจขอให้ดูตัวเองให้ได้ชาติทุกอย่างอะไรทุกอย่างศาสนาพระมหากษัตริย์ก็จะรู้ตัวเองว่าความสำคัญอยู่ที่ตัวเองทั้งหมดถ้าผู้ผู้คนทั้งหลายเข้าใจแบบนี้ทั้งครึ่งประเทศไม่มีมารใดจะมาทำลายเราได้เพราะมีแต่คนบุญ
สาธุ ส
ส
ขออนุโมทนา
าธุ
าธ
ติดุตามพ่อเขียวกับผมนะครับอรุณศักดิ์จะ
สาธุสาธุ
มา ถ่ายทอดจากปู่เขียวให้ ญาติธรรมหรือท่านที่ เอ่อเข้ามาหาปู่ย่านาคราชนะครับ ที่คำชะโนดให้ถูกต้องนะครับ ติดตามผมนะครับ